天色。 i it's 天。 กำลังสาคัญของสํานักติดตามประเมินผลของเราคุณทานได้ทํางานที่นี่มาเป็นระยะเวลาอันนานงานที่ได้รับมอบหมายก็สําเร็จทุกเรื่องแต่ที่สาคัญที่สุดนอกเจากงานที่ได้รับมอบหมายยังเป็นขวัญใจของน้องๆทุกคนที่ปรึกษางานทุกเรื่องแม้กระทั่งงานหลวงงานลาดทุกชนิดเพราะพี่ทานของเรานั้นเป็นผู้ที่ผ่านประสบการณ์มามากมาย สิ่งเป็นที่ยอมรับของน้องๆน้องในสำนักติดตามท,ทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเรายอมรับว่าสิ่งที่เป็นช่ในของพิธานมากที่สุดคือรอยยิ้มของแกน,นะครับน้าทานเป็นคนดีคนระในใครเขาเรียกกันน้าทานน้าทานที่จริงแกน่าจะเป็นลุกแล้วแต่พวกเราอย่างนี้กน,น้าทานน้าทาน ก็าเป็นคนที่เมื่อก่อนสมัยก่อนจะเซลล์อยู่เล่นๆว่ามีแต่เครื่องรับไม่มีคนส่งไม่มีเครื่องส่งเพราะฉะนั้นจะเป็นที่ระบายความรู้สึกระบายอารมณ์กับเพื่อนๆน้องๆที่ททั้งหลายนคนเพราะนัการทาุกคนอยู่ที้ทุกคนถึงรักนักกานเพราะนักการรับฟังความคิดเห็นโดยไม่มีการโต้โดดตอบอะไรแล้วก็ความรักก็จะติดเก็บเงียบไปเรื่อยๆบางคนก็บ่นไประบายไปนัการก็ยิ้มอย่างเดียวแล้วพวกเราก็สบายใจ ก็ได้พูดไปแล้วแล้วเมืนก็จบเรื่องเพราะฉะนั้นคนยังดนทานมาอยู่มีคนแบบที่อยู่เยื่อยๆในเมืองงานต่างๆเนี่ยพวกเราจะจะไม่เป็นโรคประสาทไัเลยค่ะไม่ที่จริงีอะไรจะพูดอีกมากแต่คิดว่าคนจะซ้ําๆบอกก็ถูกไปบ้างแล้วไอ้ที่สีหัวใจสําคัญคือเป็นคนดีและมีสิทธิ์ทำแบบนี้ค่ะ ใครเหาของเธอพี่รูนนะู่นหินกอง <c oughs> ก็วางเมื่อไหร่ก็รับพี่ไปด้วยนะเหนื่อยมาตลอดชีวิตแล้วพักก่อนนะน้องนะเดี๋ยวถ้ามีเวลาพี่จะมาเยี่ยมจะรับไปเที่ยวถ้าคิดถึงพี่ก็โทรหาไม่ยิดถึงก็โทรหาคิดถึงก็โทรหาไม่ยิดถึงก็โทรหาเย่สคนนียดูพุดวายนะพูดจาไม่รู้เรื่องนะเย่ป้าคนนี้ก็ไม่มีอะไรหรอก วิ่หลังกษเียนก็จัดสรรที่ดีมันพอมันลงตัวแล้วก็เอยากจะไปบำเป็นตะบะเข้าไปไม่ต้องเอาเมียไปด้วยนะเดี๋ยวตะบะแตกขอให้น้องพักผ่อนมีความสุขนะเสียดายที่พี่ไม่ได้มาร่วมงานแต่ต็ตั้งใจว่าจะมานะตั้งใจจะทำอะไรให้ทั้งหลายหลายอย่างถึงพี่ไม่ได้ทำอะไรให้ก็ขอให้รู้ไว้เอวะว่าพี่คิดถึงและหลับเธอเสมอน,นะขอให้พักผ่อนมีความสุขและน้องนะสวัสดีจ้า มเครื่องแบบมา,ารากิธานพิธานเกษียณแล้วอยู่บ้านขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยแล้วก็อย่าลืมมาเยี่ยมเราพี่ๆน้องๆชาวอาชีวะด้วยนะโดยเฉพาะเราอะเราร่วมทชกร่วมสุขกันมาในหน้าที่การงานเนี่ย พอวันหนึ่งเราก็ต้องจากกันจากจากกันพระเกษียณเดี๋ยวเวลาเราคิดถึงเราก็จะไปหาที่บ้านไปเยี่ยมไปเย็นกันแต่ได้ข่าวว่าพี่ชายจะไปอยู่โคราชหร,อหร,อหรอือเปล่านะขอให้พี่ชานมีความสุขหลังชีวิตหลังเกียนด้วยนะสูวเครื่องแบบสมญาขคาราชกาา วันดีท่านโอ้แต่อยู่กันจนเกษียเลยนะเราเนี่ยนะอายุโอ้หกสิบแล้วไหมนะเชื่เอเลยยังหนุ่มยังแน่นเลยเนี่ยืมแม่สุดยอดสุดยอดทานเนี่ยแห่กับผมเนี่ยนะรู้จักกันมาตั้งแต่ปีสองห้าหนึ่งเก้าอ่ะผมเริ่มทำงานโองกาทานเข้าทำงานก่อนผมผมเข้ามาทีหลังสองห้าหนึ่งเก้า รู้จักกันมาหั่นแหละสามปีแล้วเนี่ยทานเขาเก่งเขาเป็นคนขยนันมีคนขยันมีความอดทนมีความมานะเขาเออตอนที่ผมเข้าตำมานเขายังเป็นลูกจ้างประจำอยู่นะแต่เขาขยันเขาสามารถสอบบรรจุเขาเป็นขนาการได้ เชื่อแล้วก็ไปเรียนหนังสือเอาวุธ,เอ,วธเอาวุธิมาจบป็ญญาตรีวุธมาปรับเป็นราชการเป็นได้เป็น,เ,ปนเนียนตอนนี้ก็น่าจะทํางนานการทางนานการพิเศษแล้วเขาขยันเขามีความอดทนเขาเออเป็นเพื่อนที่กับผมคนหนึ่งเพื่อนที้เพื่อนชนิดเพื่อนเที่ยวเพื่อนปินกันเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมมารีเมตตา แล้วก็เป็นคนที่เปยงใจเป็นใจกับเพื่อนูงกับแล้วผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนูงรุ่นน้องรุ่เน,นืองรักกันทุกคนที่ทํางานเขาเป็นคนนิสัยที่น่ารักนะในด้านครอบครัวเขาเป็นคนรักครอบครัวเป็นคนรักญาติพี่น้องรักลูกรักหลานเขามีความตั้งใจนั้นในใน,ในด้านฐานะครอบครัวเขาก็สามารถสร้างฐานะครอบครัวเขาเป็นมาเป็นที่มั่นคง นี่แล้วก็ในเรื่องลูกๆหลาหลานหลาหลานเขาก็มาเอามาอยู่มากินที่บ้านมาสนับสนุนสฉ่งเสริอไม่เรียนให้ได้รับปัญญาได้เข้าทํางานเป็นที่มั่นคงก็หลายคนเป็นคนที่ช่วยเหลือเกื้อคุณเป็นที่รักของเป็นที่รักของหลานหลานลูกๆเป็นคนที่น่ารักมากนี่ก็เกษียณแล้วโอ้ไม่น่าเชื่อ ก็บางยังเหมือนเดิมนะถึงกระเดียนแล้วก็ไปหาสู่กันมีอะไรก็บอกกล่าวกันไม่อยากห่างกันไปแล้วก็ในช่วงนี้ก็ขอให้ทานนะ,ะเป็นมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะ,ะนทีะะ่ที่เป็นที่ยึดมั่นของลูกหลานต่อไปอีกนานๆนะอายุอายุาย,ยืน ร้อยรวยร้อยรวยน,นะภาพแข็งแรงโอเคนะตานนะโชคดีเพื่อนตลอดระยะเวลาที่ทำงานร่วมกับคุณทานคุณทานเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อยขยันทำงานตามคำสั่งของผู้ก็บัญชา จนเป็นที่รักและไว้วางใจของผู้กอบัญชาเพื่อนฝูงเป็นที่พึ่งพิงของญาติพี่น้องนับเป็นแบบอย่างที่ดีในโอกาสที่คุณตากเกษียณอายุราชการผมก็ขอความ แสดงความยินดีและก็ชื่นชมในการอยู่ปฏิบัติงานจมกระทั่งเกษียณในโอกาสนี้ผมก็ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออำนาจอะไรที่จะมอบให้คุณทานเพียงแต่จะขอจากคุณทานไอสิ่งที่จะขอนี่ก็คือขอให้คุณทานเอาใจใส่มันดูแลและรักษาสุขภาพเพื่อสุขภาพของเราขอบคุณครับ ส่วมเครื่องแบบสมยาคาราชกวสวัสดีช่วงดีได้ทานนี่อยู่ถึงปเกษเียนได้ถือว, <c oughs> ว,ว่าปุ๊บละวันีเก่งมากๆที่อยู่ถึงปเกษเียน <c oughs> เรอาคิดว่าออกไว้นี่จะไปทำอะไรต่อล่ะจะไปทำปุห้องเช่าใช่ไหมเห็นได้ข่าวว่า โอลา่าหรืออะไรเนี่ยเห็นว่าหลานจะให้ที่จะปลูกค้องเช่าใช่ไหมออมีอะไรก็มาคุยกันปรึกษากันแล้วกันเรื่องรถก็ได้เรื่องถามบ้านเรื่องอะไรก็พอรู้มั้งก็มาปรึกษากันมีอะไรอยากให้ช่วยก็บอกมาแต่เรื่องเงินไม่มีน้องเ <laughs> ว <c oughs> ้ยใบแดงใหม่เด้แบงค์มันชอบนะมึง <c oughs> แบงค์อยากเอาบอลได้ออกอยู่เนี่ยทุกวันนี้เดี๋ยให้เลยไม่รู้จะทำอะไรแต่ท้านคนนี้ที่คบได้ไม่ค่อยเปรียบเพื่อนกลม,มันไม่ค่อยได้ได้เปรียบหรอดมีแต่เสียเปรียบคบใครอะ่ะจะใช้ได้มีงคนินสัยที่ใช้ได้ใจร้อนจะทําอะไรต้องทําให้ได้้ังเอาไม่ได้แต่เรื่องเสียเงินเท่าไหร่ก็เสียไม่กลัวแต่ต้องได้ นิสายมันเรื่องกินเรื่อง,งไหนก็นไม่กลัวหรอกมัน่ะไม่เคยเอาเปรียบใครอะคนคนนี้ยเรียกว่านิสัยใช้ได้เนี่ยใช่มันก็มีความอดทนเยอะถามว่าขับรถตู้พาใช่อะไรขับรถตู้ไปเข้ามาเช่าอะขับรับอุนอนเนะาะสมัยก่อนนะมันก็ ลำบากนะมันไม่ใชสบายนะหาไรายได้พิเศษอะไรเนี้ยจะเป็นคนที่อดทนเยอะนะเราก็าให้เคพื่อนโชคดีแล้วกันที่ได้ปกติแล้วสาสุขภาพให้แข็งแรงพยายามจิตยาประเช็งไว้มากๆหน่อย <c oughs> <c oughs> ได้มีแรงเยอะ ได้ประวัติเหมวอนจะได้หายมัางได้สังขารใจสู้สังขารต้องสู้ด้วยเว้ยแต่มันกด้ผลดีอ่ะใช้ได้นะไอ้พกนี้โอเคครับสวมเครื่องแบบสมยาคาราชกาหนานหนานปกาเกิดหนาน เรารู้จักกันมานะสุดภาพทั่วไปที่เราอยู่กันตอนนั้นผมมือชว่าจะเป็นป่าหรืออะไรอยู่เน่ยมักับใคลกับมันพวกเบิกนะคนระับมาทานกับผมเพือนายสบายาฟัาฟังฟังหังฟังฟังกังฟับใัก็โอ้โหงายเรื่องคัังฟัาาับใจนะ สนุกสนามมีมากจำได้ครั้งหนึ่งติดตาตึงใจเลยเป็นอย่างนี้แหละกลุ่มของเราก็มีเตอเลา,ากันมากาลับเช้าน่อยปกติก็กลับตอนสีห้าทุ่มนีกลับพระเช้าเลยแล้วก็มีคนอยู่บ้านที่ควรในก็ดี่งน่งจะกลับบาา้านเช้าจะต้องมีปัญหานแน่นอนก็เอา ขุนประธานนี่แหละขุนประธานนิวัฒน์ขุนหลวงปองเป็นตัวประธานไปด้วยสี่คนอ่าคนรู้จักได้กับพระนารายณ์ดีแค่สี่คนคนรู้ว่าใครเดินยังไงตักเตะตักเตะตักเตะกรอใกล้จะถึงบ้านบ้านมันมีเขารู้ว่าสังกสีบ้านเจ่ามาเป็นก่อนโอ้โหมาเลยกระเป๋าลอยลงมาก่อนเพื่อนเลยตุ๊บ ตอนตนั้นลงอยู่ไหวทันรับได้ทันก็ประทับใจรู้สึกเท่านั้นแหละมันรู้วงแตกหรือไปไหนรูจ้จำไม่ได้เลยลืมเลยลืมสนิทเลยไม่รู้ใครไปทางไหนโคนลทางหรือเปล่าก็จำไม่ได้นะแต่ก็โอเครู้สึกว่าครั้งน,นั้นก็เรืออ่องของขดตัวประกันแต่คงจะประทับใจประทับใจก <s> <ม>ารทำงานโอ้ าราบรื่นทุกอย่างจบก็ต้องหลังรล้านนะฮะสมสนกองทัพปกไั่อะไร<ม>ส่วนมากจะหนักไปทางกองทัพปกตอนไม่เคยรุ่นนะเราพูดถึงไัยรุ่นแต่ปัจจุบันนี้คุณประธานสุดยอดลเลยคุณือเป็นคนที่มีความสามารถอดทน,นต่อสู้ชีวิตใช้ได้เลยเป็นคนรับผิดชอบสูง แก็รักชอบสูงก็ในช่วงบันปลายชีวิตก็กขอไวพอให้คุณประธานเออจะมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ก็ชีวิตในบั้นปลายก,ก,ก็้าจจเริ่มจเริ่มยิ่งขึ้นไปทางครอบครัวด้วยนะโอเคเรืา่ากตาง ส่วมเครื่องแบบสมยาคาเอ้ยท่านเป็นไงโอ้วันนี้นี่ผมสามซีมานี่ยังขาดอยู่ซีนี้เนี่ยขาดขาไปคนนี้เนี่ยไม่ไปเลยสบายเลยเนี่ยเขาขาเลยสบายเลยตีงูบ่อยสบาย

่ก็ว่าอย่างไรก็คุยกับไปรอบนึงแล้วก็ไปคอามได้เข้าไปก็สบายนะสบายเนีคุณภาพครอบครัวนะมีความสุขความสุขกันยิ่งยิ่งกันไปนะทานนะแค่นี้แหละวางวางเข้ามาแันเสียแล้วคำว่าขวามากไปนั่งธรรมะธิมั่งนั่งธรรมะท่อะ รายการนักประวัที่บ่อยฮะโอเคโอเคคนี้แหละโชคดีเพื่อนโชคดีโชีท่ดี